เรามาถึงบูธของ Honda กันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งที่คิดว่าคนน้อยสุดนะคะ เข้ามาคุณจะเห็นในส่วนของเรือกันเลยใหญ่ ๆ แบบนี้ เพราะว่า Honda มีขายในส่วนของเครื่องยนต์เรือด้วยนะคะ แล้วตัดมาที่ฝั่งสองล้อเลยจ้ะ มาตรงนี้นะคะนี่เซลล์พี่นกกำลังอยู่กับเจ้าลิงน้อยค่ะมังกี้ขอเริ่มที่รุ่นนี้ก่อนเลยละกันค่ะทำไมถึงเริ่มที่รุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้เขาทำออกมาเป็น Limited Edition นะคะ ฉลองครบ หกสิบ ปีของ Honda ก่อตั้งโรงงานในประเทศไทยเนี่ย หกสิบ ปีแล้วนะคะทุกคน หกสิบ ปีของ Honda ก็เลยทำในส่วนของตัว Monkey Chrome นะคะ อันนี้ให้ดูรถเลยบอกเลยว่าของเขาเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้ายนะคะ แม้แต่ในส่วนของบังโคลนด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีเงินเนาะเป็นโครเมียมทั้งหมด แล้วก็ที่ครอบไฟนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นการฉลอง หกสิบ ปีของ Honda เขาก็เลยมีในส่วนของนี่ค่ะ ชิ้นโครเมียมชิ้นนี้นะคะ มีคำว่า หกสิบ ปีแล้วก็ Monkey Chrome Edition ให้มานะคะ บอกเลยว่าซื้อไปคือแบบมันคือ limited อ่ะเออ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นการฉลอง หกสิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ด้วยมังกี้เนี่ยเขาก็มีรูปลักษณ์ที่แบบน่ารักอยู่แล้ว ให้ดูรถรอบคันกันเลยค่ะทุกคน แต่งมาแล้วอย่างเรียบร้อย แล้วก็ตัวที่เป็น Limited Edition อันนี้นะคะ เขามีในส่วนของหมวกกันน็อกให้ด้วยนะ ให้ดูรอบตัวรถนะคะ บอกเลยว่าเขาคู่ควรแก่การเป็นเจ้าของมากๆ ไปแอบถามมาแล้วนะคะ มันเป็น limited ที่แบบว่าเปิดรับจองในงาน Motor Show เท่านั้น ก็คือถ้าจองเท่าไหร่ก็คือผลิตเท่านั้น แต่บอกเลยว่าไม่มีผลิตเพิ่มเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Honda ค่ะ เปิดตัวคันนี้นะคะหล่อๆคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ไม่ได้ได้แค่ตัวรถนะคะ ทุกคนนั่นได้หมวก เอส ทู ซี ใบนั้นด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเข้ากันมากๆ ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ เข้ามาจองในงาน Motor Show ได้เลย หลังจากนี้จะไม่ได้รับจองแล้วนะคะ ปิดบูธวันที่ หก ก็คือจบการรับจองค่ะ แล้วก็ผลิตเท่านั้นเลย และผลิตแบบ run number ให้ทุกท่านด้วย หลังจบงานนะคะ เขาจะมีการสรุปยอดให้อีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดเนี่ยจองมาเท่าไหร่ แล้วก็จะผลิตตามยอดจองเท่านั้นค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันค่ะ มาต่อกันที่รุ่นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับในส่วนของ Big Bike นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็น Super Naked ขั้นสุดค่ะ กับ ซี บี พัน เอส พี Hornet รุ่นนี้ค่ะ มาเข้ามาดูกันใกล้ๆนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องพันซีซี สี่สูบเรียง โช้คอัพด้านหน้าเป็นแบบ upside down ระบบเบรกด้านหน้าให้เป็นแบบดิสเบรกคู่ มาพร้อมกับปั๊มเบรกของ Brembo ให้มาเฉพาะด้านหน้านะคะ เป็นแบบคู่ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนด้านหลังจะเป็นในส่วนของดิสเบรกปั๊มเบรกเป็นของ Nissin แต่สเปคออปชั่นเขาไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ ในส่วนของโช้คด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าก็ให้มาจัดเต็มมากๆ เพราะว่าอันนี้เป็นโช้คหลังของ Öhlins นี่บอกเลยว่าให้มาเต็มมากๆนะคะสำหรับของเจ้าตัว Hornet นะคะ สมกับเป็นในส่วนของ Naked Super Bike เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคันเร่งไฟฟ้า และให้ในส่วนของหน้าจอเป็นแบบจอ ที เอฟ ที สามารถเลือก เปลี่ยนฟังก์ชันหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ สี่ ทิศทางเลยอ่ะและก็ที่สำคัญมีในส่วนของ Quick Shifter ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเป็นไปอย่างนุ่มนวลทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้าหรือ Throttle by Wire ช่วยให้โหมดการขับขี่ทั้ง สาม โหมดของเจ้า Hornet เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น ในส่วนของราคาค่าตัวเขานะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ใครจะคิดว่า Hornet ตัวพัน เอส พี ราคาจะน้อยกว่า หกแสน เออ นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่ามีสะเทือนค่ะ ใครที่แบบว่าอยากได้บิ๊กไบค์ตัวแรง นี่เลยค่ะตัว ซี บี พัน เอส พี Hornet ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในรุ่นที่ สาม และ สี่ ที่เปิดตัวในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือตระกูล สามร้อย ซีรีส์ค่ะ นี่เลยค่ะ ทั้งในส่วนของ ซี แอล สามร้อย แล้วก็ Rebel สามร้อย ค่ะ บอกเลยว่ารอบนี้เขาให้เทคโนโลยีของรถ Big Bike ค่ะ ใส่ลงมาในรถเล็กครั้งแรกค่ะ นั่นก็คือให้ในส่วนของเทคโนโลยี e-clutch ค่ะ e-clutch ดียังไง มา มาฟังกันใกล้ๆเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ในส่วนของ Rebel สามร้อย กันก่อนค่ะ ในส่วนของ Rebel สามร้อย นะคะ รุ่นที่โชว์อยู่ตรงนี้ คือรุ่นที่เปิดตัวใหม่ล่าสุด ให้ในส่วนของ e-clutch มาเป็น Honda e-clutch นะคะ บอกกันเลยว่า e-clutch เนี่ยปกติเขาจะมีแต่ในรถ Big Bike แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่ให้ในส่วนของ small bike มานะคะ สามร้อย ซีซี อันนี้คือให้มาครั้งแรก ในรุ่น ห้าร้อย จริงๆก็ยังไม่มีนะ ใน Big Bike เลยเนี่ย รุ่น ห้าร้อย ก็ยังไม่ได้ให้ e-clutch มา แต่ Honda ใจป้ำค่ะ ให้มาทีคือให้มาในส่วนของรถ สามร้อย ซีซี เลย และเริ่มที่คู่แฝดของเขาค่ะ นั่นก็คือ Rebel สามร้อย และ ซี แอล สามร้อย ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่ารถ สอง รุ่นนี้เขาใช้บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน เป็นเครื่อง สามร้อย เหมือนกัน บล็อกเดียวกัน แตกต่างกันในเรื่องของตัวเฟรม dimension การขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว feeling การขับขี่ต่างๆ เขาจะเป็นคนละสไตล์ ถ้าเป็นในส่วนของ Rebel สไตล์ที่เป็น Cruiser Bobber นะคะ ส่วน ซี แอล จะเป็นสไตล์ Scramble แล้วแต่ feeling แล้วก็ความชอบของผู้ขับขี่ค่ะ ว่าแบบเป็นสไตล์ไหน คราวนี้มาพูดกันในเรื่องของรถรุ่นใหม่ที่เปิดในงาน Motor Show กันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าถามเปลี่ยนเครื่องไหมเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะคะ กับตัวที่วางจำหน่ายก่อนหน้านี้ ไม่ได้ปรับในส่วนของบล็อกเครื่องยนต์ แต่ว่าให้ในส่วนของเทคโนโลยี e-clutch มาเท่านั้น อันนี้บอกเลยว่าแต่ก่อนใครที่พ่อบ้านที่แม่บ้านชอบไม่ให้ซื้อนะคะ คราวนี้บอกเลยค่ะ ซื้อไปแม่บ้านก็ขับได้นะคะ เพราะว่า ขับเวฟได้ขับรุ่นนี้ได้เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือคุณสามารถที่จะแบบเปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์อีกต่อไปนะคะ ดังนั้นคุณผู้หญิงอย่างเราเราก็ขับได้ โดยเฉพาะในส่วนของ Rebel เนี่ยการขับขี่นะคะ เขาไม่สูงมากนะคะ คุณผู้หญิงสามารถนั่งคล่อมได้ขับได้ ตัวนี้คุณจะชอบในเรื่องของรถที่เป็นสปอร์ตและสามารถขับได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่กังวลว่าอ้าวอย่างเงี้ยในส่วนของให้ e-clutch มาแล้ว feeling การขับขี่แบบรถคลัตช์จะเป็นยังไง คุณยังสามารถใช้งานการขับขี่แบบคลัตช์ได้ค่ะ เพียงแค่กำคลัตช์ระบบก็กลับมาทำงานแบบลดคลัตช์ได้เหมือนเดิมอ่ะมาดูใกล้ๆค่ะในส่วนอื่นไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ ก็ยังเป็นทรงกลมแบบนี้ให้มานะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ โชว์ฟังก์ชันต่างๆ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ ตัวรถนะคะ ตัวถัง dimension ต่างๆ ก็คือเหมือนเดิมไม่ได้ปรับอะไรนะคะ ยังยกเทคโนโลยีชุดเดิมมาให้ ส่วนใครที่ถามถึงว่าในตัว standard หมายถึงตัวที่ไม่มี e-clutch เนี่ยถามน้อง staff แล้วก็เขาให้ตารางราคามาอ่ะมาดูใกล้ๆค่ะ ในส่วนของตารางราคามีออกมาเป็น สอง รุ่นนะคะทุกคนก็คือ Rebel ตัวธรรมดา แล้วก็ Rebel แบบ e-clutch ซึ่งตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ส่วนตัว e-clutch เนี่ยราคาตัว Rebel นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ บอกเลยว่าแปลว่าเขาก็ยังทำตัว standard ปกติ แบบที่ไม่ใช่ e-clutch ออกมาจำหน่ายอยู่นะทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบ มีรถคันเดียวอ่ะอยากขับแบบ feeling รถสปอร์ตกำคลัตช์นะคะ หรืออยากขับแบบเอ้ยชิลๆวันนี้ อยากขับเป็นเหมือนรถขับง่ายๆ ไม่ต้องกำคลัตช์ก็เลือกรุ่นนี้เลยค่ะ ทีเดียวจบ ซี แอล เนื้อหอมมากเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวเนี้ย Rebel หรือ ซี แอล นะคะ จะให้มาเฉพาะสีดำเท่านั้น อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูรถรอบคัน เป็นสีดำทั้งสอง ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ Scrambler สังเกตเห็นว่าในส่วนของ Scrambler ตัวท่อไอเสียของเขาก็จะยกสูงขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้ของเขาจะมีตัวแผ่นตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการกันความร้อนได้อย่างดี น่าจะประมาณ สาม ชั้นได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ จะมีที่หุ้มโช้คตรงนี้ให้มาด้วย อันนี้ก็เป็นจุดเด่นหลักๆของเจ้าตัว ซี แอล สามร้อย Scrambler นะคะ ส่วนตัว e-Clutch นะคะที่ติดตั้งให้มาก็จะสังเกตเห็นง่ายๆตรงนี้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว e-Clutch ทั้งในส่วนของ Rebel สามร้อย และ ซี แอล สามร้อย ค่ะ อยากเป็นเจ้าของสำหรับตัว ซี แอล นะคะ ราคาจะสูงกว่า Rebel นิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้เราดู Rebel กันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ส่วน ซี แอล ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ นี่ อันนี้ราคาติดตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้คิดว่าราคาเท่ากันไม่นะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ อันนี้เป็นราคาของรุ่น e-Clutch ที่เปิดตัวในงาน Motor Show นะคะ ตัว Standard ก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ e-Clutch เนี่ย ก็ยังให้ราคาเดิมอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้เราก็คุยกันมา สี่ รุ่นละ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สี่ ใน เก้า ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอีก ห้า รุ่นเนี่ยคือรุ่นอะไรกัน แต่แอบบอกว่าคนเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวหาจังหวะเข้าก่อน ไปไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังหนีฝูงชนนะคะ บอกเลยว่าไปอยู่จุดไหนก็คนเยอะมาก คนเต็มบูธ Honda เลย เราก็เลยมาอยู่จุดนี้เลยค่ะนี่นะคะใหญ่มากเลย ในส่วนของ Honda นะคะไม่ได้จำหน่ายแค่ สอง ล้อกับ สี่ ล้อเท่านั้นนะ แต่ในส่วนของเครื่องยนต์อเนกประสงค์ก็จำหน่าย รวมถึงเครื่องยนต์เรือแบบนี้ด้วยก็มีจำหน่ายนะคะอ้าวบ้างละเราไปในส่วนของลีดกัน จะพามาดูในส่วนของรุ่นที่เมื่อกี้รุ่นที่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม เรามาอยู่กับรุ่นที่ ห้า ที่เปิดตัวใหม่ในงาน Motor Show ครั้งนี้ค่ะ อันนี้นะคะเรากำลังอยู่กับน้องชาคนสวยนะคะกับ Lead ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สีใหม่ล่าสุดเลยที่เปิดตัวในงาน Motor Show ครั้งนี้นะคะ ตัวนี้คือสีอะไรเอ่ยทุกคน เป็นสีเทาค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ไม่ใช่สีดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาค่ะ เป็นสีเทา matte ซึ่งพื้นฐานที่เอามาใช้เนี่ย น่าจะเป็นตัวเดียวกับตัวที่เป็น ที เอส สอง หรือเป็นตัว Special Edition ค่ะทุกท่าน ตัวนี้นะคะเขาจะให้ในส่วนของ Emblem Sticker Emblem Sticker ของเขาจะเป็นคำว่า Lead สีแดงแบบนี้เลยค่ะ และได้โช้คสีแดงด้วย เดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้ค่ะ ตัวเบาะนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะสีดำพร้อมกับด้ายนะคะ ที่เป็นเย็บเนี่ยตัดด้วยสีแดง และ ตัวโช้คค่ะ นี่ให้เป็นโช้คสีแดงค่ะ ซึ่งปกติถ้าเป็นรุ่น standard โช้คจะเป็นสีดำและก็ในส่วนของตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาล ตัวเนี้ยมันจะมี Special เนี่ยมีอยู่ สอง รุ่นนะคะของ Lead คือ Special ที่เป็นสีแดงแบบนี้โช้คสีแดง ตัว emblem สีแดง และตัว Special ที่เป็นตัว Öhlins ซึ่งจะให้ emblem sticker สีทอง และก็โช้ค Öhlins สีทองค่ะ แต่ก็ได้โช้คสีแดงกลับไปด้วยอ่ะอันนี้ให้ดูรถรอบคันเลยค่ะว่าแบบเขาสวยงามขนาดไหนนะคะสำหรับสีเทาที่เปิดตัวใหม่ในงาน จะเห็นว่าไม่ใช่เทาทั้งตลอดทั้งคันนะเขาก็จะมีนี่นี่เห็นไหมคะในกล้องเห็นไหมว่าเขาจะเป็นสีดำมุกอะ่ะ เป็นสีดำมุกนะคะ ตรงเนี้ยไม่ใช่สะท้อนแสงนะทุกคน คือเวลาแสงจับแล้วเนี่ย มันจะเห็นความเป็นมุกอยู่ตรงนี้สวยมากนะคะ อันเนี้ยอืมเพิ่งเห็นชัดๆใกล้ๆนะคะ อันเนี้ยก็สำหรับเจ้า Lead ตัว หนึ่งสองห้า นะคะ ที่เปิดตัวในงาน Motor Show เขามาพร้อมกับราคาแนะนำอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดิมกับที่ปรับโฉมนะคะ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มสำหรับตัว Lead สีเทา แล้วก็ใช้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ค่ะในงาน Motor Show ได้ในส่วนของ Honda กระเป๋า Honda ตัวนี้ให้ด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจจำนวนว่าต้องจองในงานภายในกี่คนนะคะ ถึงจะได้ตัวนี้ อันนี้สอบถามเจ้าหน้าที่ในงานอีกทีนึงนะคะอ่ะอันนี้ก็คือรุ่นที่ ห้า แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่ หก กันค่ะว่าเป็นรุ่นอะไร นี่เราเดินทางมาถึงรุ่นที่ หก กันแล้วนะคะ เหนื่อยมากจาก เก้า รุ่น หก รุ่นแล้วค่ะทุกคนที่เปิดตัวใหม่ในงาน Motor Show ตัวนี้บอกเลยว่าอันนี้ก็ limited จ้ะ limited มาก ๆ เพราะว่าของเขาเป็นการ collab นะคะ กับตัวการ์ตูนที่น่ารักมาก ๆ เลย นั่นก็คือเจ้าหนูคุโรมิค่ะอู้จะบอกว่า Emblem Sticker ของเขารอบนี้นะคะ ขออนุญาตจับก่อน ไม่เหมือนในรุ่นที่เป็น limited รุ่นที่ผ่านๆมานะคะ อันนี้บอกเลยว่ามีความน่ารักมาก อันนี้ฉลองครบ ยี่สิบ ปีของของของการ์ตูนคุโรมินะคะ ตัวนี้เป็นการฉลองครบ ยี่สิบ ปี เพราะว่าในส่วนของ Honda เนี่ยเขาครบ หกสิบ ปีนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเขาใช้สีดำ matte นะคะ ตัดกับในส่วนของสีม่วง สีม่วงนี่จะให้มาเป็นสีเงาเนาะน่ารักมากๆเลย อันนี้ของเขานะคะก็จะมีสติกเกอร์รอบคันเลย ตรงนี้ก็จะมี Let's Dream Without Fear นะคะ ตัวนี้เนาะก็คือแบบคุโรมิเนี่ยเขาจะเป็นการ์ตูนแบบแสบๆอะที่แบบว่าชอบสร้างฝันร้ายให้คนนะคะ เนี่ยเขาก็มาอยู่ในรถคันนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของ ตัวล้อนะคะ ตัวล้อของเขาเนี่ยก็ให้ในส่วนของสติกเกอร์วงล้อมาครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกัน แต่สังเกตเห็นว่านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นล้อแม็กจริง แต่ว่าเขาใช้สกูปปี้ตัวไหนทำนะคะอ๋อ ใช้ในส่วนของตัวท็อปเลยค่ะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เพราะว่าในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเราจะเห็นว่าสกูปปี้จะมีอยู่สอง type ก็คือ type ที่เป็นขับ twelve คือให้ในส่วนของกุญแจรีโมทกับ type ที่เป็นกุญแจธรรมดานะคะ หรือรุ่น passive นั่นเอง อันนี้ใช้ตัวท็อปเลยค่ะ มา มาดูin detail กันใกล้ๆค่ะว่าในตัวรถของเขาจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ในส่วนด้านท้ายก็จะมีตัวน้องคุโรมินะคะ follow my lead นะคะนี่คุโรมิอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับอ่า emblem คำว่าสกูปปี้นะคะ เป็นแบบตัวนูน แล้วก็มีคำว่า เอช ทู ซี Original Cover ตรงนี้ให้มาด้วย ในส่วนของเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะสีดำจะเป็นดำเข้มกับดำอ่อนนิดนึง แล้วก็ในส่วนของสีม่วงที่เป็นที่จับท้าย อันนี้บอกเลยว่าของเขาจะใช้สีด้านนะคะ ซึ่งปกติเราเห็นสีม่วงที่อยู่ในตัวรถเขาเนี่ยจะเป็นสีเงา แต่ในส่วนของท้ายจับจะเป็นสีด้านนี่ อันนี้มีแบบมีความน่ารักมีความ cute อยู่ในตัว อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่ให้มานะคะ คนละด้านกันก็จะเป็นคนละแบบนะจ๊ะ แล้วก็จะมีคำว่าคุโรมิตรงนี้เนาะเป็นแบบตัวนูนขึ้นมา แล้วก็จะมีน้องขี่ ตัวนี้สัตว์ของเขาอะไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ ไม่แน่ใจชื่อเรียกเหมือนกัน คือเกินวัยจะดูการ์ตูนแล้วทุกคน แต่เห็นแล้วคือน้องเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ รวมถึงในส่วนของแผ่นวางแผ่นที่วางเท้านะคะ อันนี้ก็ให้ในส่วนของตัว cover ที่เป็นของคุโรมิลายเฉพาะของเขาเลย ให้ดูราคานะคะ ราคาแนะนำจะอยู่ที่ หกหมื่นกับแปดร้อย บาท กับดอกเบี้ยพิเศษในงาน Motor Show นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ แอบกระซิบก่อนนะ อยากเป็นเจ้าของคุณต้องรีบนิดนึง เพราะรุ่นนี้เขาบอกว่าผลิตมาแค่ สองพัน คันเท่านั้นนะจ๊ะ สองพัน คันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะ แล้วมาดู number ค่ะ เขาจะมี number ให้คุณนะคะสำหรับท่านที่ซื้อไป number ของรถเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้ อันนี้จะเป็น ศูนย์ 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 นะคะ เป็นรถโชว์ในงาน แล้วก็จะ run ตั้งแต่ ศูนย์ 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 หนึ่ง จนถึง สองพัน ค่ะ ยังค่ะ ให้ดูตรงนี้ด้วย มีแอบตรงนี้ด้วยนะ สติกเกอร์ของน้องคุโรมินะคะ ในส่วนของอ่า cover ของ เอ ซี socket ซึ่งให้มาเป็น Type C นั่นเอง หมดหรือยัง หมดหรือยัง บอกเลยว่ายังไม่หมดค่ะ เพราะว่านอกจากคุณจะได้รถรุ่น limited แล้วเนี่ย คุณยังได้ในส่วนของนี่เลยค่ะ ตัว gift set นะคะ บอกเลยว่าให้มาถึง สาม อย่างด้วยกัน เห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ ได้ฟรีนะคะ เป็นลิขสิทธิ์ Limited Edition เป็นหมวกกันน็อกของคุโรมิเช่นเดียวกัน รวมถึงในส่วนของเคส cover case นะคะ ใช้กับตัวรีโมท อันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของคุโรมิเช่นเดียวกัน และไม่พอค่ะ ยังให้ในส่วนของเสื้อ นี่ อันนี้ก็เป็นตัว Limited Edition นะคะ เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นมีเพียง สองพัน คัน ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่อยากได้น้องสกูปปี้คุโรมิไปเป็นเจ้าของต้องรีบจองนิดนึงนะคะ มีแค่ สองพัน คันทั่วประเทศค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าช่วงนี้สามารถใช้ดอกเบี้ยในงานได้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า กันค่ะทุกคนเหลืออีก สาม รุ่นสู้ๆมารุ่นที่ เจ็ด ค่ะทุกคน นี่ อันนี้ไม่ได้อยู่โชว์รูมนะจ๊ะ เห็น เอ ดี วี สามห้าศูนย์ สีน้ำเงินแบบนี้ ไม่ได้รีวิวอยู่โชว์รูมนะคะ ตอนนี้เซลล์พี่นกยืนอยู่ที่งาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะ และยืนอยู่ที่บูธของ Honda ค่ะ นี่ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ สีน้ำเงิน ที่เปิดตัวในงาน Motor Show นั่นเองค่ะ อย่างที่เซลล์พี่นกบอกไปว่า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เนี่ยเปิดตัวในงาน Motor Show มาด้วยกันทั้งหมด สาม สีค่ะ โดยมีสีน้ำเงินคันนี้นะคะ เป็นสีด้าน มีสีด้าน สอง สีนะคะ คือสีน้ำเงินและสีดำ มองหาสีดำอยู่อะไม่เห็นอะนะคะ ไม่เห็น ไม่ได้เอามาจอดในงานเสียใจมากๆเลย ไม่ได้เห็นสีดำนะคะ แต่ว่ามีในส่วนของสีแดงที่เป็นตัวแต่งอะไหล่ สิบเอ็ด ชิ้นของ เอ ทู ซี มาด้วยนะคะอ่ะอันนี้ไม่รีวิวเพิ่มแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราเคยพูดในในคลิปแล้วนะคะ ตอนรีวิวรถที่มาถึงร้านมาดูที่สีแดงกันค่ะ สีแดงจะเป็นสีเดียวของรุ่น standard นะคะ ที่ให้มาเป็นสีเงาค่ะสำหรับรุ่น standard อย่างที่บอกมี สาม สี สีน้ำเงินเป็นสีด้าน สีดำเป็นสีด้านค่ะ และสีแดงเป็นสีแดงเงา ที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นแดงที่แต่งพิเศษนะคะ มาพร้อมชุดแต่งทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด รายการของ เอ ทู ซี เลยค่ะ และราคาของเขานะคะ เมื่อกี้ตัว standard ยังไม่ได้บอกราคาเนาะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่วนตัวแต่งตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนกับสี่พัน บาทค่ะ มาพร้อมกับรายการอะไรแต่งเยอะขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่งออกมาแล้วแบบหล่อมาก หล่อมากค่ะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวพามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะนี่จะเห็นว่าในส่วนของกาดไฟเด่นขึ้นมาจากรุ่น standard มากๆเลย แล้วก็ดูดุขึ้นมาด้วย ชิ้นที่สองคือที่ครอบปั๊มเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นของ เอ ทู ซี นะคะ สีเงินอ่ะชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นในส่วนของกาดกันล้มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของที่พักเท้าของ เอ ทู ซี นะคะ นี่เลยจะเป็นให้สีเงินนะคะ ชิ้นที่ห้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวติดลาย Kevlar นะคะ จะอยู่ด้านข้างตัวรถ แล้วก็จะมีในส่วนของ นี่ตรงถังน้ำมันนะคะ ชิ้นที่ หก ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ ที่รองขาตั้งของ เอส ทู ซี นะคะ เป็นสีเงินเช่นเดียวกัน ชิ้นที่ เจ็ด ค่ะ ก็คือในส่วนของท้ายจับตรงนี้นะคะ ชิ้นที่ แปด ก็จะเป็นในส่วนของกล่อง แล้วก็จะเป็นในส่วนของชิ้นที่ ก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ที่ครอบน้ำมันเบรกสองฝั่งเลยนะคะ นี่ให้ในส่วนของอะไหล่แต่งของ เอส ทู ซี แต่งหล่อๆมาแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือที่ เอ ดี บี สามห้าศูนย์ ให้มา มาพร้อมกับราคา สองแสนสี่พัน บาท ผ่อนรวมไปกับตัวรถได้ง่ายๆเลยค่ะ นี่กับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ในงานจะอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า เท่านั้น นี่ก็ใครที่ถามเซลล์พี่นกว่าสีแดงเป็นแบบไหน แบบนี้เลยค่ะ แดงเงาสวยมากนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันรุ่นต่อไปกันค่ะ แปด กับ เก้า ค่ะ เดี๋ยวเข้ารุ่นที่ แปด กันเลยนะ บอกเลยว่าเป็นพระเอกของงานมากๆค่ะ เรากำลังอยู่กับรุ่นที่ เจ็ด ค่ะ ของเขาพระเอกของงานจริงๆนะคะ ดูก่อน ดูซะก่อน คนขึ้นคร่อมไม่เว้นไม่ว่างเลยค่ะ ไม่สามารถเข้าไปที่ Product ได้นะจ๊ะ กับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น Dual Clutch Transmission หก Speed นะคะ เขาเป็นตัวท็อปจริงๆ
Forza เจ็ดห้าศูนย์ เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี นะคะ สอง สูบเรียง Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ บอกเลยว่าให้พละกำลังเนี่ยแบบจัดเต็มมากๆ แรงม้าให้มาถึง ห้าสิบเจ็ดจุดแปด แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดนะคะ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เกียร์เป็นแบบ Dual Clutch Transmission หก Speed นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์เลย มี Cruise Control ให้ด้วยในกรณีที่แบบขับระยะทางไกลๆ ก็สามารถกด Cruise Control เพื่อควบคุมความเร็วคงที่แบบยาวๆได้เลยค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของชิวยังเป็นชิวไฟฟ้าปรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเลย คันเร่งเป็นแบบ Throttle by Wire หรือว่าคันเร่งไฟฟ้านั่นเอง น้ำหนักตัวรถนะคะ อันนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก กิโล โหมดการขับขี่ ขับขี่แบบ สี่ โหมด จะมีโหมด Standard Sport Rain แล้วก็ User นะคะ Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของวัตถุประสงค์การใช้งาน อย่าง Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย เขาก็จะเหมาะกับการวิ่งในเมืองนะคะ วิ่งทัวริงยาวๆ ส่วนตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี ก็จะเป็นสาย Adventure นั่นเอง ในส่วนของตัว Forza นะคะ เขาจะมี ground clearance เนี่ยต่ำกว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี เพราะอย่างที่บอกคือเน้นวิ่งบนถนนทางเรียบนะคะ ไม่ใช่แบบทาง Adventure ดังนั้นเนี่ย เขาก็ไม่จำเป็นต้องมี ground clearance ที่สูงมาก จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ส่วนของ เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ในเรื่องของความสูงเบาะ Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ความสูงก็จะน้อยกว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี ความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี จะอยู่ที่ แปด ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ดังนั้นในเรื่องของการขับขี่ง่ายกว่าเนี่ยบอกเลยว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ ขับขี่ง่ายกว่าค่ะ ในส่วนของระบบกันสะเทือนนะคะ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิล ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Pro Link ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ ดิสหน้าเป็นแบบดิสเบรกคู่ ขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตรนะคะ มาพร้อมกับ Radial Mount สี่ pot ส่วนด้านหลังจะเป็นลูกสูบเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็เป็นปั๊มเบรกแบบ สอง pot ค่ะ ล้อหน้าล้อหลังขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ส่วนด้านหลังที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ทับหกสิบ ขอบ สิบห้า ค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นภาพรวมของตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าแบบเขาหล่อมากตั้งแต่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปนะคะ จนถึงแบบพูดจบเนี่ย เขามีคนต่อคิวขึ้นคล่อมเขาตลอดเวลา ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยราคาตัวรถของเขาเนี่ยไม่ได้สูงเกินคาดหมาย เพราะว่าหลายๆท่านคาดหมายราคาไปไกลกว่านี้มากๆ แต่ว่าเปิดมาอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดังนั้นแน่นอนว่าย่อมเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคน และหลายๆคนที่เฝ้ารอมาอย่างยาวนานถึง สี่ ปี วันนี้เขาก็พร้อมที่จะจัดและได้ข่าวว่ายอดจองตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ เยอะมากๆ แต่เขายังไม่เฉลยว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวทราบแล้วเซลล์พี่นกจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ
มาค่ะ มารุ่นที่ เก้า รุ่นสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับนี่เลยค่ะ ซี ยู วี E ค่ะเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเราจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันที่วิ่งในท้องถนนเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Bentley E ซี ยู วี ตัวนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็เปิดตัวในงาน Motor Show นะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่นที่เป็น Standard แล้วก็รุ่นนี้เลยค่ะ Connectivity ค่ะ นี่จะบอกว่าไฟเขาสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Standard นะคะ อันนี้ที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้ ยังไม่มีขายค่ะทุกคน ยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะ ในบูธ Honda อันนี้เอามาแนะนำแต่ว่ามีให้เช่าค่ะ ในราคาตัว Standard นะคะ เช่าอยู่ที่เดือนละ สี่พัน บาทค่ะ สัญญา หนึ่ง ปี ส่วนตัวที่เป็นตัว Connectivity นะคะ จะเช่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะ จากปกติ สี่พันแปดร้อย นะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ อันนี้เขาเป็นแบบ swap นะคะ อันนี้ไม่ได้อ่าไม่ได้ชาร์จเองนะคะ คุณสามารถเข้า swap ตาม ร้านต่างๆได้เลยนะคะ ตามสถานี swap ได้เลย เขาจะมีแบตเป็นลิเธียมไอออนให้แบบนี้ สอง ก้อนนะคะ อ่าแล้วก็เขาบอกว่ามีฟังก์ชันในส่วนของการถอยหลังให้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดู นี่ปุ่มสตาร์ท อันนี้เปิดหน้าจอนะคะ กดปุ่มสตาร์ท คือเขาเงียบมากเลยนะคะทุกคน เขาจะมีหน้าจอเป็นแบบนี้เป็น ที เอฟ ที ให้นะคะ แล้วก็นี่สามารถที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้ได้นะคะ ที่ประกับแฮนด์เขาจะมีปุ่มควบคุมให้สี่ทิศทางนะคะ สามารถนี้ได้ ตอนนี้แบตของเขา low นะคะ อันนี้นี่ก็จะสามารถเห็นฟังก์ชันต่างๆได้ ถือว่าใครที่แบบว่าอยากเห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็อยากลองใช้รถไฟฟ้า อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ดีเลยค่ะ เพราะคุณ เพราะคุณยังไม่ต้องซื้อนะคะ เช่าขี่ก่อนเลย แค่จ่ายทำสัญญาแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะคะ กับรุ่น Standard อยู่ที่ สี่พัน บาทต่อเดือนค่ะ และรุ่นที่เป็น Connectivity อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ อันนี้ก็คือบูธ Honda ค่ะ ที่พาให้ชมในวันนี้นะคะอ่ะให้ดูภาพรวมบูธ Honda หน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่ง สอง ล้อนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นฝั่ง สอง ล้อนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรถหลากหลายรุ่นเลย แล้วคนเต็มบูธเลยนะคะ ทุกคน ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะ นี่มองทางด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีฝั่ง สี่ ล้อมาด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าเขามีการควบรวมกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ งาน Motor Show มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาถึงวันที่ หก เมษายนนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ แล้ว สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คุณเหลือเวลาอีก เจ็ด วันค่ะ อย่าลืมถ้ามางาน Motor Show อย่าลืมมาที่บูธ Honda ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย